คลิปนี้เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับการเจอผีในวัดครับ คลิปนี้เป็นเรื่องของทางบ้านนะครับ ผมขอสมมุติเจ้าของเรื่องว่าคุณเอละกัน คุณเอเป็นผู้หญิงครับที่มีแฟน แล้วก็ ตัวคุณเอเองเป็นคนที่มีสัมผัสพิเศษครับ จะสามารถมองเห็นวิญญาณ ได้เกือบตลอดเวลา จนถึงวันนั้นครับเป็นวันพระใหญ่ คุณเอกับแฟนก็ชวนกันว่าเราจะไปเวียนเทียนที่วัดกันนะ ตัวแฟนก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรตอบตกลงครับ จนถึงช่วงเวลาก่อนจะเวียนเทียน คุณเอกับแฟนก็ ขับรถไปด้วยกันครับ เป็นรถยนต์ ทางที่จะไปวัดที่ไปกันประจำเนี่ยครับ มันก็จะมีความเปลี่ยวนิดนึง ระหว่างที่ขับรถไปก่อนจะถึงวัดครับ คุณเอมองเห็นชายแก่เดินอยู่ริมทางครับ ตอนแรกตัวเองก็ไม่ได้คิดอะไรครับ ก็แฟนเป็นคนขับนะครับ คุณเอนั่งอยู่ด้วย แฟนก็ขับตรงไปเรื่อยๆ คุณเอก็เห็นพอใกล้เข้าใกล้เข้ากับชายแก่ที่เดินริมทางคนนี้ อยู่ๆผู้ชายแก่คนนั้นก็กระโดดเข้ามาใส่รถที่คุณเอนั่งอยู่ครับ คุณเอตกใจครับ แต่ว่าทำตัวไม่ถูก แต่ด้วยความที่แฟนของคุณเอไม่เห็นครับ เขาก็ขับรถทะลุร่างชายแก่คนนั้น แล้วก็ขับต่อไปเรื่อยๆ ตัวคุณเอก็เงียบไว้เพราะกลัวว่าแฟนจะรู้สึกไม่ดีครับ แต่ก็หันกลับไปมองที่ชายแก่ที่ทะลุมาครับ ปรากฏว่าชายแก่คนนั้นวิ่งตามรถมาครับ แล้วพยายามเอื้อมมือมาเหมือนจะแตะที่รถให้ได้ ตัวคุณเอด้วยความกลัวและตกใจมากๆครับ เลยบอกแฟนว่าให้ขับรถเร็วๆหน่อย รีบไปหน่อย แฟนไม่ได้ ว่าอะไรหรือติดใจอะไรครับ แต่ก็ขับรถเร็วขึ้น เพราะว่าเหมือนแฟนคุณเอก็จะรู้อยู่แล้วครับว่าคุณเอน่าจะเห็นอะไร จากนั้นพอขับรถพ้นจากจุดตรงนั้นมาได้ครับ ก็เข้าไปในตัววัด หลังจากที่จอดรถเสร็จลงจากรถกัน คุณเอก็พาแฟนเดินเข้าไปในวัดครับ และหาจุดที่มีการวางเทียนวางธูปไว้ เพื่อจะได้หยิบของ แล้วก็จะได้ นำไปไหว้พระ แล้วก็ทำการเวียนเทียนต่อไป พอเจอโต๊ะธูปโต๊ะเทียนแล้วคุณเอก็ชวนแฟนครับ ไปหยิบของจากโต๊ะนั้นกัน แต่ระหว่างที่จะเดินไปหยิบเนี่ยครับ คุณเอบอกว่าเห็นวิญญาณตัวหนึ่งครับ ยืนอยู่ข้างๆทางเดิน แล้วอุ้มหัวของตัวเองอยู่ ตอนนั้นคุณเอเห็นแล้วไม่ได้พูดอะไรครับ แต่ก็มีความรู้สึกว่ามันน่ากลัว ก็เลยจับแขนแฟนแล้วก็รีบกึ่งเดินกึ่งวิ่งเพื่อไปหยิบของบนโต๊ะครับ หลังจากได้ดอกไม้ธูปเทียนมาแล้วครับ ก็รีบเข้าไปในเขตของโบสถ์ ตัว คุณเอบอกว่า เวลาเข้าไปอยู่ในเขตของโบสถ์เนี่ยครับ พวกผีพวกวิญญาณที่เดินตามมาตอนแรกนั้นไม่ได้เข้ามาในเขตด้วยครับ ทำให้รู้สึกเหมือนว่าพวกเขาไม่สามารถเข้ามาในเขตนี้ได้ จากนั้นคุณเอก็เข้าไปไหว้พระทำพิธี แล้วถึงช่วงของการเวียนเทียนครับ ตอนเวียนเทียนก็ออกมาเดินตามปกติครับคุณเอก็เดินกับแฟนไปและก็มีคนอื่นๆที่เดินกันเป็นกลุ่มคณะครับ ในระหว่างที่เดินไปเรื่อยๆก็ไม่ได้เห็นอะไรครับรอบแรกไม่เห็นอะไรรอบที่สองไม่เห็นอะไร จนพอจะเข้าครบรอบที่3ครับ ต้องบอกว่าตัวโบสถ์เนี่ยก็จะมีกำแพงล้อมรอบครับแต่ว่าจะมีฝั่งหนึ่ง ที่จะเป็นเหมือน ฝั่งใช้เก็บโกศของผู้เสียชีวิต ตอนเดินไปได้รอบสุดท้ายครับ พอถึงฝั่งที่เก็บโกศเยอะๆนะครับคุณเอบอกว่า เธอก็หันไป ดูทาง โกศที่เก็บกระดูกนะครับ ปรากฏว่าเธอเห็นเป็นวิญญาณออกมายืนกันเต็มไปหมดเลย มีหลายรูปแบบมากๆ ทั้งตัวดำสนิทตาสีแดง ทั้งคอเกือบจะขาด พยายามจับหัวไว้ไม่ให้หลุด มีทั้งแบบ มีหนอนไหลไต่ออกมาจากร่างกายหรือไหลออกมาจากอวัยวะเพศ ตอนนั้นคุณเอเห็นก็ตกใจมากครับ แต่ด้วยความที่ตัวเองเห็นผีเป็นประจำอยู่แล้ว ก็ไม่ได้ช็อกจนเสียสติอะไรแต่พอมาเจอสภาพนี้รูปแบบนี้เยอะๆก็มีความกลัวขึ้นมาเหมือนกัน คุณเอก็พยายามแทรกเข้าไปอยู่ด้านในของขบวนที่เขาเดินกันอยู่ครับ เดินฝั่งด้านในจะได้ห่างจาก ทาง จะได้ห่างจากจุดที่เก็บโกศตรงนั้น หลังจากที่ทำการเวียนเทียนเสร็จครับ คุณเอก็รีบพาแฟนกลับบ้านครับ ก็รีบเดินไปที่รถกัน ระหว่างที่จะเดินไปขึ้นรถครับคุณเอบอกว่ายังคงเห็นผี ทุกตัว ที่เห็นมาตั้งแต่แรกยังคงยืนอยู่กัน ครบถ้วนเลยครับ ก่อนจะขึ้นรถกลับคุณเอก็เลยพูดกับแฟนว่ากลับกันเถอะกลับกันแค่2คนนะ ด้วยความที่ตัวคุณเอเป็นคนมีความเชื่อครับว่าหากเราไปทักแบบเหมารวมเขาก็จะกลับมาด้วย แต่ถึงพูดไปอย่างนั้นแล้วตอนที่คุณเอขึ้นไปนั่งบนรถครับแฟนคุณเอขึ้นไปนั่งบนรถด้วย ปรากฏว่ามันเหมือนมี รอยยวบมีความยุบของรถที่มากขึ้น ตัวคุณเอเองหันไปมองหน้ากับแฟนครับ แฟนคุณเอที่ไม่ได้เป็นคนเห็นผีครับก็ยังรู้สึกได้และพยักหน้าให้คุณเอ ทั้งสองคนเลยตัดสินใจรีบขับรถกลับออกมาจากวัดนั้นครับ ระหว่างทางกลับตัวคุณเอเองก็อธิษฐานว่าอย่ามายุ่งเกี่ยวอย่ามา ก่อกวนกันเลย เดี๋ยวถ้ามีโอกาสก็จะทำบุญไปให้เรื่อยๆและพอหลังจากออกมาจากวัดได้แล้วหลังจากเหตุการณ์นั้นแล้วครับ ตัวแฟนของคุณเอเองก็กลับมาพูดกับคุณเอว่า จริงๆแล้วในวันนั้นครับ ตัวแฟนก็มองเห็น วิญญาณเยอะมากเหมือนกัน ทั้งๆที่ปกติแล้วตัวแฟนไม่เคยเห็นวิญญาณเลย กลับมองเห็นวิญญาณเหมือนกันเห็นอยู่หลายตัวเลย โดยเฉพาะช่วงที่เวียนเทียนรอบโบสถ์ครับ เขาเห็นเปรตยืนอยู่หลังโบสถ์ด้วย และเปรตตัวที่เห็นนั้นนะครับก็เป็นเปรตของญาติแฟนคุณเอครับ ที่เคยมาเผาศพอยู่ที่วัดนี้ เรื่องสยองในห้องมืด Channel ที่ทำให้คุณได้แชร์ประสบการณ์ทางด้านผีวิญญาณเรื่องสยองหรือแม้กระทั่งเหตุการณ์ฆาตกรรมต่างๆที่คุณอาจจะพบเจอด้วยตัวเอง หรือได้ยินมาจากคนอื่น ใครที่มีเรื่องราวน่าสนใจก็สามารถส่งมาได้นะครับทาง Facebook Fanpage หรือทางอีเมลที่ขึ้นอยู่นี้ แล้วพบกันครับเรื่องสยองในห้องมืด